ยินดีต้อนรับคณะนิเทศติดตามประเมินผลความปลอดภัยในสถานศึกษา สู่เครือข่ายสถานศึกษาเมืองวานร สถานศึกษาปลอดภัย ใส่ใจภูมิทัศน์ คุณภาพเป็นเลิศ ข้อมูลทั่วไปโรงเรียน ที่อยู่หมู่ที่ ห้า บ้านนาโพธิ์ ตำบลคอนสวรรค์ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร รหัสไปรษณีย์ สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ระดับที่เปิดสอนตั้งแต่อนุบาลถึงระดับประถมศึกษาตอนปลาย ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า วิสัยทัศน์ มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณธรรม นำความรู้ มุ่งสู่ความเป็นเลิศ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียน ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิง ปัจโชโต หมายถึงปัญญาคือแสงสว่างส่องโลก คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม สัมพันธ์ชุมชนอัตลักษณ์สถานศึกษามารยาทดี มีวินัย น้ำใจงาม อักษรย่อประจำโรงเรียน นพ สีประจำโรงเรียน เขียวขาว สีเขียวหมายถึงความเจริญงอกงามของการศึกษา ความรักความสามัคคี สีขาวหมายถึงความเรียบง่าย ความสะอาด และมีคุณธรรมจริยธรรม ข้อมูลจำนวนนักเรียนโรงเรียนบ้านนาโพธิ์ อนุบาลสอง ชายสี่คน หญิงสามคน รวมเจ็ดคน อนุบาลสาม ชายสองคน หญิงสี่คน รวมหกคน รวมปฐมวัยทั้งหมด สิบสามคน ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ชายสิบคน หญิงหกคน รวมสิบหกคน ประถมศึกษาปีที่สอง ชายห้าคน หญิงสามคน รวมแปดคน ประถมศึกษาปีที่สาม ชายสี่คน หญิงสี่คน รวมแปดคน ประถมศึกษาปีที่สี่ ชายห้าคน หญิงสี่คน รวมเก้าคน ประถมศึกษาปีที่ห้า ชายห้าคน หญิงสี่คน รวมเก้าคน ประถมศึกษาปีที่หก ชายแปดคน หญิงหนึ่งคน รวมเก้าคน รวมประถมศึกษาทั้งหมด ห้าสิบเก้าคน รวมจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบสองคน ข้อมูลบุคลากรโรงเรียนบ้านนาโพธิ์ นายประสิทธิ์พิมพิสาร ผู้อำนวยการโรงเรียน นางชลิดา ยศมา ครูชำนาญการพิเศษ นางลักษณาวดี มูลโพ ครูชำนาญการพิเศษ นางวิไลลักษณ์โคแก้ว ครูชำนาญการพิเศษ นางรัชดาพร อินลา ครูชำนาญการ นางกนกรัตน์ ชัยวรี ตำแหน่งครู นายธวัชชัย สังฆฤกษ์ พนักงานราชการ นายศรีวิชัย ศรีรักษ์ ธุรการโรงเรียน นายสุริยันทวิน คำนักการภารโรง รวมทั้งสิ้นจำนวน เก้า คน ชาย สี่ คน หญิง ห้า คน ด้านที่หนึ่ง การป้องกัน กำหนดพื้นที่ความปลอดภัย ประชุม ชี้แจง วางแผน การดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาร่วมกับบุคลากร ภาคีเครือข่ายและหน่วยงาน องค์กร ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง กำหนดพื้นที่ควบคุมความปลอดภัย รวมถึง ป้ายสัญลักษณ์และอุปกรณ์ควบคุมความปลอดภัยส่วนบุคคล จัดทำแผนความปลอดภัยของสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการความปลอดภัยสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมจากภาคีเครือข่ายและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง แผนความปลอดภัยของสถานศึกษา ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เผยแพร่ประชาสัมพันธ์นโยบายและแผนความปลอดภัยในสถานศึกษา การจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศของสถานศึกษา จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพให้มีความปลอดภัย การจัดสภาพแวดล้อมห้องเรียนและห้องปฏิบัติการให้มีความปลอดภัย การจัดสภาพแวดล้อมห้องน้ำให้มีความปลอดภัย การจัดโครงสร้างบริหารจัดการความปลอดภัยในสถานศึกษา กำหนดบทบาทหน้าที่ภาระงานของคณะกรรมการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือของคณะกรรมการภาคีเครือข่ายและหน่วยงานต้นสังกัด การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ วิเคราะห์ข้อมูลจัดระบบหมวดหมู่สารสนเทศ จัดทำรายงานระบบข้อมูลสารสนเทศและจัดเก็บอย่างเป็นระบบ การสร้างการมีส่วนร่วมของสถานศึกษาและภาคีเครือข่าย มีการประสานความร่วมมือในการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในพื้นที่และภาคส่วนต่างๆอย่างน้อยหนึ่งเครือข่าย มีการประชุมวางแผนเพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาร่วมกัน มีกิจกรรมการดำเนินงานในการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ความร่วมมือ การจัดระบบช่องทางการสื่อสารด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา มีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางการสื่อสารแบบออนไลน์ ได้แก่การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ทางสื่อสังคมออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ เช่น เฟซบุ๊ก ไลน์ เป็นต้น การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับสถานศึกษา เก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลด้วยเครื่องมือและวิธีการที่เหมาะสม เช่นการเยี่ยมบ้านนักเรียน การสอบถาม การสัมภาษณ์ และจัดกิจกรรมสำหรับเด็กกลุ่มต่างๆได้อย่างเหมาะสม การประเมินนักเรียนรายบุคคลด้านร่างกายจิตใจ สังคมสติปัญญาและความต้องการ มอบหมายให้ครูประจำชั้นมีหน้าที่ในการประเมินนักเรียนรายบุคคล มอบหมายให้ครูประจำชั้นมีหน้าที่ในการประเมินนักเรียนรายบุคคล ครูประจำชั้นดำเนินการประเมินนักเรียนรายบุคคล ด้านที่สองการปลูกฝัง การสร้างจิตสำนึกการตระหนักการรับรู้และความเข้าใจด้านความปลอดภัยให้แก่ตนเองและผู้อื่น จัดอบรมเชิงปฏิบัติการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาให้แก่ครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน มีการให้บริการสื่อด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม การจัดกิจกรรมสร้างความรู้ความเข้าใจพัฒนาองค์กร ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย ให้แก่นักเรียนครู บุคลากรทางการศึกษา ประชุมชี้แจงนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อรับทราบแนวทางเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา การจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะประสบการณ์และสมรรถนะด้านความปลอดภัย ให้แก่นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรมเสริมทักษะประสบการณ์ที่เน้นการลงมือปฏิบัติที่เชื่อมโยงกับการดำเนินชีวิตประจำวัน ให้แก่นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา เช่น การปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่นักเรียนและครู ด้านที่ สาม การปราบปราม การจัดการแก้ไขปัญหา กรณีเกิดเหตุความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษา กำหนดแนวทางปฏิบัติการจัดการหรือการระงับเหตุ และให้การช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุในสถานศึกษาและสร้างการรับรู้ร่วมกันทุกภาคส่วน การช่วยเหลือเยียวยา ฟื้นฟู จิตใจบุคคลผู้ประสบเหตุความไม่ปลอดภัย ประสานเครือข่ายการมีส่วนร่วม หน่วยงาน องค์กร เพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยา ฟื้นฟู จัดระบบประกันภัยรายบุคคล หรือรายกลุ่มที่สามารถให้การคุ้มครองสำหรับ นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการ ด้านกฎหมายให้ผู้ประสบเหตุได้รับความคุ้มครองตามที่กฎหมายกำหนด กรณีเกิดเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัยให้รายงานเหตุการณ์ต่อผู้บังคับบัญชาและหน่วยงานต้นสังกัด